ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยเด่น116อีกแล้วท่านผู้ชม ก็เป็นแนวทาง1 มีนาคมโปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟัง ท่านผู้ชม ใบนี้ ก็เป็นแนวทาง เด่นล่าง แบบ3ตัว ซึ่งอดีตที่ผ่านมาก็ผ่าน อดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่านนะ แนวทางใหม่นี้ครับผม1 2 3 1 2 3 1 2 3นะแบ่งปัน3ตัว ให้พิจารณาเป็นแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้ ท่านผู้ชม ใบนี้ก็แบ่งปันแนวทาง5 2 9 9 2 5 2 9 2 5 9 5 2 0 2 7 5 0 5 7 9 0 9 7ล่าง2 9 2 5 9 5 3 1 3 2 3 4 4 1 4 2 4 5ก็ขอบคุณแนวทาง ที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้ ชุมแพ สูตรจับคู่ ชุด ล่าง ส่วนนี้เป็นอดีตที่ผ่านมานะใบนี้ก็เป็นอดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่านนะท่านผู้ชม ซึ่งแนวทางใหม่นี้ครับผมแบ่งปันอีกแล้วนะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันอีกแล้วอดีตที่แล้วผ่าน50นะ แนวทางใหม่นี้ครับ72 73 82 83 72 73 82 83แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน 4ชุดให้พิจารณา ชุมแพนะเจ้า ของแนวทาง ต่อไปครับผม ใบนี้ก็เป็นแนวทาง ดับหลักร้อยใบนี้ก็เป็นอดีตที่แล้วนะ สรุปแล้วดับ6แล้วก็ดับหลัก10 7หลุดไป ดับหลักร้อยผ่านแต่หลัก10หลุด หลักหน่วยดับ2ก็สรุปแล้วผ่าน ท่านโปนะท่านเจ้าของแนวทาง ซึ่งแนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันอีกแล้ว แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันดับ9ดับ9หลักร้อยดับหลัก10 1ดับหลักหน่วย0ดับตรอง9 1 0ท่านปูเนาะเจ้าของแนวทาง ที่แบ่งปัน ต่อไปกระผมใบนี้ท่านผู้ชม ใบนี้ก็แนวทาง10หน่วยล่างตรอง10หน่วยล่างตรองอ.สามาท แบ่งปัน แนวทางที่ผ่านมาก็มีหลุดบ้างผ่านบ้างนะ ก็50อดีตที่แล้วผ่าน แต่ครั้ง51หลุดนะ หลุดหลัก10แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน หลักสล1เท่าที่02468นล13579ก็ เป็นแนวทางอ.สามาทแนวทาง10หน่วยล่างท่านผู้ชม ขอบคุณจริงๆข้อมูล แนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้ เส้นหมี่ เส้นหมี่ ก็แบ่งปันแนวทาง10หน่วยล่างนะ ก็อดีตที่ผ่านมา ใบนี้ก็เป็นแนวทางใหม่นะท่าน ก็หลัก10ล่าง912แล้วก็หลักหน่วย89012จับคู่98 99 90 91 92แบ่งปัน5คู่ แบ่งปัน5คู่ให้พิจารณา เป็นแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้ความทรงจำ แบ่งปันทัน10ล่าง ก็แบ่งปัน468คู่4046 4749 6062 6465 8185 8687ความทรงจำนะความทรงจำ10ล่างจับคู่10ล่างจับคู่ให้พิจารณา ต่อไปครับผมใบนี้ก็แบ่งปันชุนล่าง ท่านผู้ชม ชุน9ตัวเดียว อดีตที่ผ่านมาไม่ชุนก็จับคู่ แนวทางใหม่นี้ครับชุน9ตัวต่างก็คือ50ถ้าผู้ชมโทษทีนะใบนี้ก็เป็นอดีตที่แล้วเนาะอดีตที่แล้วนะ อดีตที่แล้วก็ผ่าน50นะตัวชนหลุดแต่ผ่าน50ใบนี้ไม่ใช่แนวทางใหม่นะเป็นอดีตที่แล้วนะโทษทีต่อไปครับผมใบนี้ กลมกินุษแนวทางชุด3ตัว069 365 950 715 249 579แบ่งปัน6ชุด ต่อไปครับผมใบนี้ เอ็กแมงปอ แบ่งปัน1517 1827 518 517 527เด่น718แล้วก็ดึง1นะ แล้วก็ชอบ518แล้วก็27 X แมงปอเนาะ X แมงปอเจ้าของแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้ก็เป็นแนวทางดับชุด3ตัว ก็คลิปหน้าจอได้นะ639 630 379ก็ไล่ไป884 979 795 789 953นะ แนวทางดับชุด3ตัว คูณ6ประตูนะ ต่อไปครับผมใบนี้ ดับล่าง นะดับล่าง2 4 6 9 8 4 7 9 9 5 2 7 3 9 8 9นะ ก็2 8 8 5 4 6 6 4กลับตัวด้วยนะ3 8 8 7 8 8 8 0นะ10 20นะกลับตัวด้วยเนาะ ต่อไปกระผมใบนี้ก็แบ่งปันแนวทาง3ตัวแล้วก็2ตัว8 5 7 2 4 3 9 1 0คู่58 4 2 1 9 0 5ต่อไปครับผมใบนี้เพน ใบนี้ก็เพน สูตร3ตัว สูตร3ตัวตรง209 779 700 377นะ ในทันใหม่นี้ครับผม383 393 303 783 793 703แบ่งปัน6ชุดนะ แบ่งปัน6ชุดให้พิจารณา เป็นแนวทางต่อไปครับผม วันนี้ก็แบ่งปันแนวทาง110หน่วย แบ่งปัน0 4 0 3 4แล้วก็0 4 3 0 3 4แล้วก็0 4 3แบ่งปัน2ชุด นะ3 4 4 3ด้วยคู่2ตัว ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชม ใบนี้ก็แบ่งปันแนวทางบนรองบนล่าง2สูตรจับคู่2สูตรจับคู่นะ4 5 6แล้วก็7 8 9เด่น4 5 6จับคู่4 7 48 49 57 58 59 67 68 69 44 55 66 นะ ก็อดีตก็มีผ่านมีหลุดบ้างนะท่านผู้ชมเนาะ ต่อไปครับผมใบนี้ก็ สล10ล่าง แบบ4ตัว10ล่างแบบ4ตัวนะ ก็แบ่งปัน อดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่าน ในท่านใหม่นี้ครับ1 4 5 6 1 4 5 6 นะ คู่ 1 1 1 4 1 5 1 6 2 1 2 4 2 5 2 6 8 ชุด แบ่งปัน8ชุดให้พิจารณา ท่านผู้ชมคลิปนี้เราเจอกันเพียงเท่านี้ เราพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผม